Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 E Plus คันนี้ สวยมากสูงมากทุกคนนะคะ มาดูด้านหน้าของเขานี่นะคะ กรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ใสกิ้งนะคะ ตัวหลอดไฟของเขานะคะ เป็นหลอดไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้าสวยๆเงาๆแบบนี้เลย เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอักษรนะคะ Revo Sport นะ เจ้าของเดิมเขาติดมานะคะ มาดูกรอบไฟอีกข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวใด ๆนะคะ มีไฟตัดหมอกนะ ไล่มาด้านข้างนะคะ คิ้วล้อของเขานี่ สวยมากนะคะ เป็นโค้งแบบนี้เลย เป็นสีดำด้าน ล้อก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็เป็นฐานสีดำนะมือเปิดของเขานะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะ มีถ้วยมือเปิดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างติดมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย คิ้วกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มสวยงามพร้อมกับฟิล์มไล่ฝ้าด้านหลังแบบนี้เลยนะ เจ้าคันนี้นะคะเขาไม่ใช่ล็อกโคนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมน่าจะชอบนะ ก็เลยติดสติกเกอร์ตัวนี้มานะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากได้สามารถแจ้งเราแกะออกให้ได้เลย มาด้านหลังนะคะ นี่กรอบไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มีโลโก้ตัวหนังสือ Toyota Hilux Revo แบบนี้เลย มือเปิดของเขาเป็นสีโครเมียมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลัง กระบะไลเนอร์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ รอยขีดข่วนก็เล็กมากๆน้อยมากๆเลยนะคะ ใหม่มากนี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆทุกคนนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังเดินด้ายสีแดง ในส่วนที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เขามีสายเข็มขัดนิรภัยมาให้ถึง 3 เส้นเลยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะ มีปุ่มฟังก์ชันอยู่ทางซ้ายมือนะคะ มาดูตัวไมล์ของเขานะทุกคน รถคันนี้นะคะ ใช้งานมาแล้ว 78,000 กว่ากิโลนะคะ ของเราเป็นไมล์แท้ไม่ก่อนะ มาดูในส่วนหน้าจอของเขานะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ ด้านล่างโหมดปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วเขาก็มีช่อง power outlet มาให้เราถึง 2 ช่องเลย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกแบบ 6 สปีดนะคะ แผงประตูด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ตัดกับหนังแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนังเดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะลำโพงของเขาเป็นแบบทรงกลมนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้เอาไปเลย 528,000 นะคะ 528,000 บาทเลยนะคะ ได้น้องไปไว้ขี่ไว้ใช้เลยนะคะ สูงมากทุกคนดูนะคะ สวยหล่อนะคะ คันนี้บอกเลยคุ้มนะคะ ใครที่สนใจนะ สามารถทักข้อความมาหาเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดบ้านเขียวที่เราแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้แอดมินใบเตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถสวยราคาถูกคันพิเศษรับประกันทุกคันค่ะ